มินนี่โดนคอมเมนต์ด่าของเล่นไฮโซ ต้องปิดคอมเมนต์หนี มินนี่ ภัณฑิรา โดนแอคหลุมคอมเมนต์ด่ายับของเล่นไฮโซ ลั่นต้องปิดคอมเมนต์หนี สำหรับนักแสดงสาวหน้าเด็กอย่างมินนี่ ภัณฑิรา พิพิทยากร ปกติเจ้าตัวก็โพสต์ภาพอัปเดตอยู่เรื่อยๆ แต่มีผู้ที่ใช้ account ไม่รู้โกรธแค้นใครมา ถึงได้คอมเมนต์ร่ายยาวขนาดนั้น โดยผู้ที่ใช้ account นั้นได้คอมเมนต์จากดาราไปเป็นกะ ขายซะแล้ว โชว์ หรู อยู่สบาย เย้ยคนชั้นล่างซะงั้น เฮ้อ ดูไปดูมาเหมือนกับเป็นกะของเล่นของคนรวย หมดความเป็นดาราเลยเหมือนกับกะ รับงาน entertain คนรวย ไม่อายเหรอ ประจานตัวสักขนาด ตรงๆไปเลยอี สลิ่มขาย เจตนามึงจะเย้ยคนอื่นสร้างความเกลียดชังนะสิ มึงจะอะไรก็เรื่องของมึงจะเย้ยคนอื่นทำไม อีสลิ่มอีชาติสกุลหมา ซึ่งไม่แน่ใจว่าชาวเน็ตผู้ที่ใช้ account นี้ คิดว่ามินนี่คือคนที่ตกเป็นข่าวที่เป็นกระแสแรงอยู่ตอนนี้หรือไม่ หรือตั้งใจที่จะมาคอมเมนต์ก่อกวน คำพูดดังกล่าวอาจจะทำให้สาวมินนี่นั้นสะเทือนใจ จึงทำให้ปิดคอมเมนต์ใน ไอ จี ไปแล้ว ขอขอบคุณสยามนิวส์